สวัสดีค่ะ มาชมวิธีการทำงานของช่างในการสร้างโรงจอดรถ EP ที่ 2 กันนะคะ คลิปนี้ช่างก็ทำการยกเสาลงหลุมแล้วนะคะ หลังจากที่ขุดหลุมแล้วก็เทปูนรองก้นหลุมแห้งเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็ยกเสาขึ้นตั้งเลยค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 2 ในการทำงานของช่างนะคะ วันแรกก็ทำการวัดพื้นที่ขุดหลุมนะคะ แล้วก็เทปูนลงไปที่หลุมเสาที่หลุมนะคะที่ขุดไว้เพื่อที่จะให้เสาตั้ง และในวันนี้วันที่ 2 นะคะ วันที่ 28 เดือนมกราคม ปี 2566 ค่ะ ก็ทำการยกเสาขึ้นตั้ง ใส่ในหลุมนะคะ เสานี่จะมีทั้งหมด 4 เสานะคะ EP ที่ 1 รักจังพูดไปว่าใช้ทั้งหมด 5 เสานะคะ ใช้ 5 เสาจริงค่ะ แต่ว่ามาเสริมทีหลังนะคะ ในวันแรกเนี่ยค่ะ ก็จะใช้ 4 เสานะคะ ทุกคนดูนะคะว่าวิธีทำงาน <laughs> การทำงานของช่าง ก็ใช้แรงคนนี่แหละค่ะ ช่วยกันยกนะคะ แล้วก็ดันเสาให้ตั้งตรงค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ช่วยกันค่ะ เสาหนักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเสานี้จะเป็นเสาที่มีความแข็งแรง เพราะว่าด้านในจะใช้เหล็กป้องอ้อยค่ะ การใช้เหล็กป้องอ้อยจะทำให้เสารับน้ำหนักได้ดีกว่าเหล็กธรรมดานะคะทุกคน เพราะว่ารักจังใช้ความยาวของโรงจอดรถก็คือ 12 เมตร เพราะว่าคุยกับช่างนะคะว่าเราควรจะใช้เสาที่มีน้ำหนักแข็งแรง เพื่อรับโครงหลังคานั่นเอง อีกอย่างเราจะใช้เหล็กถักด้วยนะคะ เหล็กถักก็จะเพิ่มน้ำหนักของคานหลังคาเข้าไปอีกค่ะ ก็เลยต้องใช้เสาที่มีน้ำหนัก เสาที่สามารถรับน้ำหนักได้มากๆนั่นเองค่ะ นี่คือเสาอีกเสาที่ 3 นะคะ ที่กำลังยกขึ้นมาเนี่ยค่ะ เสานี้จะอยู่ด้านหลังนะคะ ทุกคนนี่ช่วยกันยก 3 คนค่ะ ดันเสาให้ตั้งตรงนะคะ ตั้งตรงนะคะ ตั้งตรงแล้วก็ขยับนิดนึง ดูว่าตรงไหม และนี่ก็คือเสาที่ 4 นะคะ ตั้งเสาที่ 4 เป็นเสาสุดท้ายค่ะ วันแรกก็จะตั้งที่ 4 เสาก่อนนะคะ ด้านหลัง 2 เสา ด้านหน้า 2 เสานะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ 5 เมตร ความยาวก็อยู่ที่ 12 เมตรนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะห่างจากกำแพง 1 เมตรนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้น่าจะเหลือพื้นที่ประมาณ 2 เมตรกว่าค่ะทุกคน คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตามชม EP ที่ 3 นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ